รายการคุยแซบโชว์วันนี้ได้พูดคุยกับคุณแม่มือใหม่แอร์ ภัณฑิลา พร้อมตอบกระแสดราม่าเลี้ยงลูกยังไงให้น้ำหนักเยอะเกินเกณฑ์ และดราม่าเสียงดังจนทำให้ลูกสาวร้องไห้ปล่อยโฮกลางวงสัมภาษณ์ มีเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นด้วยมีชาวโซเชียลช่วยเลี้ยง แอร์เป็นเรื่องปกติตอนแรกๆจะมีดราม่าเลี้ยงยังไงให้ลูกอ้วนเกินไป ตอนนั้นก็เพิ่งคลอดลูกแล้วเราก็มือใหม่มากๆตอนนั้นอยู่ในสภาวะที่กดดันตัวเองอยู่แล้ว ต้องทำยังไงอะไรคือถูกอะไรคือดีสำหรับลูกเราก็พยายามทำเต็มที่สุดท้ายเหมือนมีคนมาตัดสินณวันนั้นแอร์รู้สึกเครียดกดดัน และรู้สึกเสียใจตอนนั้นอาจจะมีภาวะเพิ่งคลอดลูกมาก็เลยรู้สึกเสียใจจังเลยฉันเป็นแม่ที่ไม่ดีหรอมีร้องไห้บ้างพอกลับมาดูนะวันนี้พอมองย้อนกลับไปมันเฉยมากมันไม่มีอะไรเลยได้ปรึกษาหมอไหมหมอให้ทำยังไง แอร์ปรึกษาค่ะจริงๆแล้วพอมีอะไรก็ตามปรึกษาหมอก่อนเลยคุณหมอเขาก็จะมีกราฟแล้วก็ติ๊กส่วนสูงเท่าไหร่เราเห็นอยู่แล้วคุณหมอพูดว่าคุณแอร์ถ้าลูกทานได้ให้ทานเลยวันหนึ่งถ้าเขาไม่ทานแล้วคุณแอร์จะเครียดคุณหมอบอกว่าเด็กถ้าเขาได้วิ่งเดี๋ยวเขาก็จะน้ำหนักลดมีช่วงหนึ่งเขาติดเล่นเขาก็จะทานน้อยลงไปอีกคุณแอร์ทานได้ทานไปเลยอย่าห้ามลูกล่าสุดก็เจออีกอุ้มทิล่าไปด้วยแล้วทิล่าร้องไห้เจอดราม่าอีก แอร์เอาจริงๆแอร์ก็ยังไม่เห็นนะทุกวันนี้แต่มีคนมาถามมีนักข่าวมาถามมันมีดราม่าน้องร้องไห้เพราะแม่เสียงดังเอาจริงๆวันนั้นน้องเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ไม่สบายเหนื่อยด้วยแล้วก็ก่อนหน้าที่จะไปอีเวนต์นี้ไปโรงพยาบาลมาแล้วเอาน้ำเกลือมาฉีดล้างจมูกอากาศมันเปลี่ยนน้องมีความไม่สบายตัวอยู่แล้วคอมเมนต์ที่เขาบอกว่าดราม่าไม่เห็นดราม่านั้นนะก็ไม่ได้มีอะไรรู้สึกเป็นธรรมชาติของเด็ก